พี่อยากให้ทุกคนเดานะว่าเป็นเลิฟเบิร์ดขอบตาหรือไม่ขอบตาเพราะว่าเยอะมากๆเลยนะทุกคนรู้ไหมครับว่าในกรงนี้ตัวละ800 บาทนะ พวกนี้จะเป็นไซส์ที่ขนคุมแล้วหรือหัดแทะนั่นเองทุกคนดูดิแต่พวกนี้จะเป็นสีธรรมดานะ800 บาทถือว่าถูกมากๆเลยนะพี่ก็อยากได้กลับบ้านอยู่นะครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของราคาลูกป้อนนกแก้วแต่ละชนิดกันนะครับโดยวันเสาร์อาทิตย์นี้เป็นวันหยุดคนค่อนข้างเยอะอันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างในของตลาดจตุจักรนะครับที่นี่จะรวมสัตว์เลี้ยงมากมายหลากหลายชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนกแก้วนานาชนิดอีกด้วยนะแต่ยังมีสัตว์เลี้ยงสายพันธุ์อื่นเช่นกิ้งก่านะที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็น bearded dragon นะซึ่ง bearded dragon สีส้มสวยมากๆนะครับใครที่ชอบในส่วนของกิ้งก่าก็ลองมาเดินดูได้เลยนะครับเพราะว่าที่นี่จะมีกิ้งก่าสีสวยมากๆแล้วก็หลายไซส์ให้เราเลือกอีกด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมโหน่ารักมากๆเลยนะสำหรับ bearded dragon นะครับและยังมีในส่วนของอีกัวน่าด้วยนะใครที่ชอบอีกัวน่าก็ลองมาเดินดูได้เลยนะทุกคนเห็นไหมเขาจะมีในส่วนของสีเขียวแล้วก็สีส้มนั่นเองโดยทั่วไปแล้วอีกัวน่านี้พี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่นิ่งไหมแต่ตัวที่เรากำลังถ่ายอยู่นี้อยู่นิ่งมากๆนะครับแล้วก็ถ้าในเรื่องของการนิ่งอ่ะพี่ยกให้กิ้งก่าคามิเดียนนะทุกคนที่เราเห็นอยู่นี้ตัวละ 4,000 บาทนะครับซึ่ง 4,000 บาทได้ไซส์นี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะแล้วก็เต่าชูกาต้าก็ยังมีอีกด้วยนะทุกคนรู้ไหมครับว่าลูกเต่าชูกาต้ากว่าจะเลี้ยงโตขนาดนี้ราคาแพงมากๆเลยนะครับและร้านนี้พี่เขาก็ยังมีลูกของอีกัวน่านะทุกคนเห็นไหมจะมีสีเขียวสีส้มด้วยนะซึ่งสีส้มจะสวยมากๆแต่ราคาค่อนข้างที่จะสูงกว่าพวกสีธรรมดานะครับทุกคนเห็นไหมจริงๆตาเขาสวยมากๆเลยนะพี่จะบอกให้ว่ากิ้งก่าเขาจะมีดวงตาที่สวยมากๆนะครับทุกคนเห็นตัวสีฟ้าอยู่นี่ไหมโอ้น่ารักมากๆเลยนะใครที่ชอบในสายของกิ้งก่าก็ลองมาเดินดูได้เลยนะครับทุกคนเห็นไหมจริงๆตัวเขาตัวเล็กนิดเดียวนะก็ใครชอบกิ้งก่ามาเดินดูได้นะและยังมีพวกสัตว์น้ำอีกด้วยนะไม่ว่าจะเป็นปลาหรือเต่านี้ก็เยอะเช่นกันนะที่เราเห็นอยู่นี้น่าจะเป็นลูกเต่าญี่ปุ่นมั้งอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับในส่วนของตัวเล็กที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เต่าญี่ปุ่นตัวละ 1,000 บาทนะครับใครที่ชอบในสายของสัตว์น้ำก็ลองมาเดินดูได้นะ 1,000 นี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะและยังมีงูอีกด้วยนะทุกคนเห็นอยู่นี่ไหมเป็นสี normal ซึ่งพี่ชอบงูเช่นกันนะครับทุกคนแต่ว่าเราได้เลี้ยงนกแก้วแล้วที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็น Blue and Gold Macaw นั่นเองพี่เขาได้ออกมา ยืนคอนโชว์ด้วยนะครับ ซึ่งพี่ชอบมากๆก็ว่าจะเลี้ยงอยู่นะครับ แต่ว่าเราจะคิดดูพื้นที่เพราะว่าพวกนี้เขาอยู่พื้นที่กว้างแล้วก็ค่อนข้างที่จะเสียงดังนะ โอเค ไม่รอช้าเราจะไปดูนกแก้วแต่ละสายพันธุ์กันเลยนะครับ สายพันธุ์แรกพี่อยากให้ทุกคนเดานะว่าเป็นเลิฟเบิร์ดขอบตาหรือไม่ขอบตา เพราะว่าเยอะมากๆเลยนะ ทุกคนรู้ไหมครับว่าในกรงนี้ตัวละ 800 บาทนะ พวกนี้จะเป็นไซส์ที่ขนคุมแล้วหรือหัดแทะนั่นเองทุกคนดูดิ แต่พวกนี้จะเป็นสีธรรมดานะ 800 บาทถือว่าถูกมากๆเลยนะ พี่ก็อยากได้กลับบ้านอยู่นะครับทุกคนแต่พวกตัวโตนี้ไม่ว่าจะเป็นขอบตาหรือไม่ขอบตา ราคาจะถูกกว่าพวกลูกป้อนนะครับ ทุกคนเห็นไหม ไม่ขอบตานี้จะน่ารักมากๆเลยนะ แต่พวกนี้เป็นสีสูงนะครับ และในกรงนี้พี่เขาได้จับคู่เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มีพวกเข้าคู่อีกด้วยนะครับ แต่พวกขอบตาจะเป็นแบบนี้จริงๆ พวกขอบตานี้เหมือนตาเขาโตไหมทุกคน แต่ว่าตรงขอบเขาเห็นไหมเขาจะไม่มีขน ซึ่งจะเป็นในส่วนของสีขาวรอบดวงตาทำให้เหมือนตาโตนั่นเองโดยทั่วไปแล้วพวกตัวโตนี้พี่เขาจะขายในราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับ ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ราคาที่ทุกคนเห็นก็จะเริ่มต้นที่ 450 บาทขึ้นไปนั่นเองโดยจะเป็นสีธรรมดาทุกคนเห็นอยู่นี่ไหมน่ารักมากๆเลยนะครับ พวกนี้จะเป็นนกอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูง แล้วก็เป็นนกสังคมสามารถเลี้ยงได้ตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป แต่พี่อยากจะเตือนไว้ว่าถ้าเลี้ยงเยอะนี้เสียงดังมากๆเลยนะทุกคนเลี้ยงตัว 2 ตัวนี้ก็ยังพอไหวในส่วนของเสียงนะ แต่ถ้าเลี้ยงเยอะนี้เสียงดังเช่นกันนะครับ เขาจะกินอาหารทั่วไปของนกแก้วขนาดเล็กเลยนะ พวกเมล็ดมิลเลตหรือข้าวไรนั่นเองในส่วนของลูกป้อนก็ยังมีอีกนะครับ แต่ลูกป้อนก็จะแบ่งในส่วนของสีสูงแล้วก็สีธรรมดานะ สีธรรมดาเริ่มต้นอยู่ที่ 650 บาทเลยนะครับ เพราะว่าพวกนกแก้วเลิฟเบิร์ดขอบตานี้ลูกป้อนนี้ราคาเริ่มต้นของเขาหรือพื้นฐานของเขาก็เห็นได้ทั่วไปก็อยู่ที่ 650 บาท แต่ทุกคนเห็นในนี้ไหม ในนี้อยู่ที่ 500 บาทนะทุกคนจริงๆแล้วแต่ร้านด้วยนะครับ 500 บาทจะเป็นไซส์ขนหนามนะกำลังจะคุมแล้วกำลังน่ารักเลยนะครับ ก็ใครที่อยากเลี้ยงเชื่องๆสามารถปล่อยบินอิสระได้ก็เอาขนหนามหรือขนคุมไปเลี้ยงนะครับ แต่ทั้งนี้ก่อนซื้อก็ดูในส่วนของสุขภาพเขาด้วยนะครับ อยากฝากไว้ในส่วนของสายสีเหลือง สายสีเหลืองที่ทุกคนเห็นอยู่นี้หรือพวกลูติโน yellow อะไรพวกนี้ราคาค่อนข้างแพงนะ ตัวโตก็จะเริ่มต้นที่ 700 บาทขึ้นไปเลยนะ ในกรงนี้พี่ถามผู้ขายแล้วนะครับ พี่เขาบอกว่า 700 บาทนั่นเองโดย 700 บาทถือว่าถูกมากๆเลยนะ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พวกสีสูงนี้เวลาเขาออกลูกมาราคาแพงด้วยนะ ราคาลูกป้อนของเขาจะแพงมากๆเลยนะครับทุกคน แต่พี่เดินมาเจอในส่วนของลูกป้อนที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ราคาอยู่ที่ 650 บาทนะ พี่ไม่แน่ใจว่าทำไมราคาถึงลงขนาดนี้ แต่เขาสีสวยมากๆนะ พวกนี้สามารถถึง 1,000 ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นในส่วนของสีสูงนั่นเองโดยทั่วไปแล้วจริงๆอ่ะก็ยังมีคนเลี้ยงทั่วไปนะครับ เวลาลูกป้อนออกมาอาจจะเห็นในราคาที่สูงอยู่นะครับ และพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทุกคนอยากได้ไหมตัวละ 380 บาทเองนะกรงนี้ก็ถ้าซื้อคู่หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 700 กว่าบาทเองนะทุกคนน่ารักมากๆเลยนะ ใครที่สนใจก็ลองมาเดินดูได้เลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมพวกหน้าดำจะงอยปากสีแดงนี้สวยมากๆเลยนะครับ พี่ก็ชอบสีนี้นะ โดยทั่วไปแล้วถ้าเราจะซื้อในส่วนของตัวที่โตแล้วเขาไม่เชื่องนะครับ ถึงแม้จะขีบปีกแล้วเขากินอาหารบนมือนี้เขาก็ไม่เชื่องนะ เพราะว่าพวกตัวโตแล้วเขาไว้สำหรับเพาะพันธุ์นะครับ ขอย้ำนะสำหรับเพาะพันธุ์นะเขาจะไม่เชื่องนะครับ ทุกคนเห็นไหมน่ารักมากๆเลยนะ ในส่วนของตัวโตถ้าจะซื้อไปเลี้ยงอ่ะ ซื้อไปประมาณคู่ 2 คู่ก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเลี้ยงแป๊บเดียวเขาก็ออกลูกให้เราเลี้ยงนะ ถ้าออกลูกนี้เขาจะออกประมาณ 3-5 ตัวเลยนะครับ ทุกคนบางตัวก็ออก 2-3 ตัวนะครับสายพันธุ์ต่อมาเราก็จะมาทำความรู้จักนกแก้วขนาดเล็กที่มีราคาถูกมากๆ และมีหลากหลายสีสันให้เราเลือกอีกด้วยนะครับ เขามีชื่อว่านกแก้วหงส์หยกนั่นเองทุกคนเป็นนกแก้วขนาดเล็กที่มีหางยาวมากๆ แล้วก็ราคาถูกอีกด้วยนะครับ ตัวละ 100 บาทนั่นเองโดยทั่วไปแล้วนกแก้วหงส์หยกนี้จะชอบอยู่กันเป็นฝูงนะ พวกนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ถ้าใครอยากเลี้ยงฟังเสียงหรือเลี้ยงเพาะพี่แนะนำให้เอาตัวโตไปเลี้ยงนะครับ ทุกคนก็เป็นนกสังคมเราสามารถเลี้ยงได้ตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปเลยนะ แล้วก็ออกลูกง่ายอีกด้วยนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่านกแก้วหงส์หยกนี้ทนต่อสภาพอากาศแวดล้อมได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ เพาะพันธุ์ง่ายอีกด้วย แล้วก็มีราคาถูกด้วยนะครับ ทุกคนราคาถูกนี้ ถ้าเราจะซื้อเราก็ต้องเลือกด้วยนะครับ ทุกคนว่าตัวนั้นสบายดีไหม ในส่วนของลูกป้อนก็ยังมีนะครับ เริ่มต้นที่ 100 บาทขึ้นไปเลยนะทุกคน แล้วก็มีหลากหลายสีให้เราเลือกอีกด้วยนะครับ ทุกคนในสายของสีเหลืองที่พี่จับอยู่นี้ตัวเล็กนิดเดียวเลยนะครับ ตัวละ 100 บาทนะสำหรับนกแก้วหงส์หยกนี้ถือว่าถูกสุดๆเลยนะ ใครที่อยากจะเริ่มเลี้ยงนกแก้วหรือชอบนกแก้วขนาดเล็ก นกแก้วหงส์หยกนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะครับสายพันธุ์ต่อมาเราก็ยังอยู่ในนกแก้วขนาดเล็กนะ อันนี้จะเป็นนกแก้วยอดนิยมสำหรับการปล่อยบินอิสระเลยนะครับ ทุกคนเขามีชื่อเรียกว่านกแก้วฟอร์พัดนั่นเองที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ราคาอยู่ที่ 500 บาททุกตัวเลยนะ ขอย้ำนะพี่เขาบอกว่า 500 บาททุกตัวเลยทุกคนเห็นไหม มีแต่สีสวยๆมากๆเลยนะครับ แต่พวกนี้ถ้าเป็นในส่วนของตัวโตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่าได้ยื่นมือหรือนิ้วเข้าไปในกรงไม่งั้นเลือดออกเลยนะครับ เขาจิกเจ็บมากๆ แล้วก็ลูกป้อนก็หาได้ทั่วไปตามตลาดสัตว์เลี้ยงเลยนะ ค่อนข้างที่จะหาง่ายนะสำหรับนกแก้วฟอร์พัดนะ สีเขียวก็จะเริ่มต้นที่ 500 บาทขึ้นไป สีฟ้าก็จะเริ่มต้นที่ 600 บาทถึง 800 บาทเลยนะครับ ในส่วนของสีเหลืองหรือสีขาวก็จะอยู่ที่หลักพันนะ แต่บางร้านก็ยังอยู่ในที่หลักร้อยนะครับ แต่พวกไซส์ขนคุมนี้ราคาจะเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะ ซึ่งถ้าอยากจะเลี้ยงปล่อยบินอิสระพี่อยากจะแนะนำตั้งแต่ไซส์แรกเกิดขนหนามหรือขนคุมนั่นเองทุกคน แต่ทั้งนี้ทุกคนเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นสี turquoise นะ ซึ่งจะน่ารักและเป็นเพศเมียด้วยนะครับ แล้วก็เขาจะเป็นนกสังคมด้วยนะ ชอบแต่งขนให้กันแล้วก็อยู่กันเป็นฝูงนั่นเองโดยทั่วไปแล้ว ถ้าเราพบเจอเราจะเจอสีพื้นฐานสีฟ้าค่อนข้างเยอะนะกับสีเขียวแล้วก็จะมีราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยขึ้นไปเลยนะครับ แต่บางคนก็ขายอยู่ที่ 400 บาทนะ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวนั่นเองทุกคนดูดิ น่ารักมากๆนะ แต่พวกสีสูงๆก็จะเริ่มที่หลักพันโดยทั่วไปแล้ว ที่พี่ซื้อมาตั้งแต่ลูกป้อนไซส์ขนหนามหรือขนคุมเห็นไหม เราก็สามารถปล่อยบินอิสระได้เลยนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นในส่วนของฟอร์พัดของพี่เองนะ ซึ่งจะชื่อว่าเจ้าบู ซึ่งเจ้าบูนี้อายุ 4 เดือนนะครับ เห็นไหม เวลาเขาขึ้นต้นไม้นี้ ถ้าเขารู้จักชื่อเราเรียกเขาก็จะลงมาหาเรานั่นเองนะครับ ทุกคนเห็นไหมดูดิ ดื้อมึนมากๆเลยนะ ชอบขึ้นต้นไม้แล้วก็ไม่ลงมาหาเราด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ถ้าเราได้ฝึกเขา เขาจำชื่อตัวเองได้ก็สามารถควบคุมเขาได้เช่นกันนะครับ เห็นไหม เขาจะขึ้นไปแทะยอดไม้แต่ถ้าเขาได้ติดลมเรียกยังไงก็ไม่ลงมาจนกว่าเขาจะเล่นเบื่อนะทุกคนเห็นไหม จริงๆนกแก้วขนาดเล็กฟอร์พัดก็สามารถปล่อยบินอิสระได้ดีมากๆกว่าหงหยกหรือเลิฟเบิร์ดแต่ทางนี้เลิฟเบิร์ดกับหงหยกก็สามารถปล่อยบินอิสระได้เช่นกันนะครับ แต่พี่ก็เอาไม้ทุกคนดูในส่วนของฟอร์พัดนะ เขาน่ารักมากๆเลยนะ ก็จะเป็นสี turquoise นะครับ เห็นไหม พี่ก็ได้มาเดินเล่นที่สวนกลางเขาก็จะเกาะไหล่นะ แต่ก่อนพี่ใส่กรงแต่ตอนนี้ก็ให้เกาะไหล่เลยนะครับ เพราะว่าเขาหลุดบ่อยแล้วนะครับ <laughs> หมั่นเขี้ยวมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบนกแก้วขนาดเล็กที่นี่ก็ยังมีนกขนาดเล็กให้เราเลือกซื้อหรือดูได้นะครับ ทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นในส่วนของกระจอกชวานะ ซึ่งกระจอกชวาตัวละ 200 บาทเองนะทุกคนเห็นไหมจะงอยปากเขาจะมีสีสันมากๆนะ ในส่วนของสีแดงสีชมพูแล้วก็สีขาวนั่นเอง 200 บาทนี้ถือว่าถูกมากๆนะครับ พวกนี้สามารถเลี้ยงฟังเสียงหรือชมสวยงามได้นะครับทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีสีสันสวยงามเช่นกันนะครับ เขาจะมีชื่อเรียกว่าซีบราฟินนะทุกคน ซึ่งจะน่ารักเช่นกันนะครับ ทุกคนเห็นไหม ซีบรานี้จะมีลักษณะเด่นคือเขาจะไม่ชอบอยู่นิ่งนะแล้วก็อยู่กันเป็นฝูงนะแต่พี่อยากแนะนำให้เลี้ยง2ตัวนะครับเพราะว่าพวกนี้จะเป็นในส่วนของเสียงจิ๊บๆเราสามารถเลี้ยงฟังเสียงหรือเลี้ยงสวยงามนั่นเองทุกคนดูดิใครที่ไม่ชอบนกแก้วขนาดเล็กพวกนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะครับนี้จะเป็นสายพันธุ์สุดท้ายที่พี่จะมาแนะนำนะจะเป็นในส่วนของฟิน7สีนะตัวละ500บาทเองทุกคนคู่หนึ่ง900บาทนะครับซึ่งฟิน7สีนี้ตามชื่อเลยนะเขาจะมีสีสันสดใสสวยงามและหลากหลายสีนะครับทุกคนก็ใครชอบตัวไหนสีไหนก็ถามผู้เลี้ยงหรือผู้ขายให้พี่เขาจับออกมาให้ดูได้นั่นเองทุกคนเห็นไหมจริงๆพวกนกขนาดเล็กที่ไม่ใช่นกแก้วเขาก็มีสีสันสดใสสวยงามเช่นกันนะแต่ที่พี่เห็นคนเลี้ยงสายพันธุ์นี้เราจะเลี้ยงสวยงามนะครับแต่ก็ยังมีคนเอาลูกป้อนมาเลี้ยงสามารถเชื่องได้ด้วยนะครับใครที่ไม่ชอบนกขนาดเล็กเราก็จะมาดูในส่วนของลูกป้อนนกแก้วขนาดกลางนะครับทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นกแก้วขนาดกลางก็จะเริ่มต้นที่หลักร้อยก็ยังมีนะแต่ส่วนมากจะเริ่มต้นที่ 1,000 บาทขึ้นไปเลยนะครับทุกคนสายพันธุ์แรกเราก็จะมาทำความรู้จักกับนกแก้วกรีนชีคนะที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ตัวละ 1,000 บาทเองนะครับพี่ไม่รู้ในส่วนของอายุเขานะครับน่าจะประมาณ 3-4 เดือนนะครับเพราะว่าขนคุมเป็นที่เรียบร้อยก็น่าจะหัดแทะเองได้นะครับกรงนี้ก็ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับสำหรับใครที่อยากเลี้ยงตัวโตนะในส่วนของลูกป้อนเราก็จะพบเจอได้ทั่วไปเลยนะที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็น cinnamon pineapple แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Green Normal นะซึ่ง Green Normal นี้ราคาจะเริ่มต้นที่ 1,000 บาทจนไปถึง 1,200 นะ Pineapple ก็จะอยู่ที่ 1,500 บาทนั่นเองซึ่งจะเยอะมากๆเลยนะสำหรับลูกป้อนนกแก้ว Green Cheek นี้ไม่ว่าจะเป็นตลาดสัตว์เลี้ยงที่ไหนก็จะพบเจอได้ทั่วไปนะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับแต่ถ้าอยากจะเลี้ยงในส่วนของจงอยปากสีขาวเท้าสีขาวนี้จะเป็นในสายของ cinnamon กับ pineapple นะทุกคนเห็นทุกคนเห็นหัวส้มๆอยู่นี่ไหมจะเป็น sun conure นะพี่เขาขายอยู่ที่ 1,900 บาทนะแต่ green cheek สายซีบูที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็น่ารักเช่นกันนะครับตัวละ 1,600 บาทนะครับแต่ไซส์ขนหนามถ้าใครอยากเลี้ยงตัวเล็กอ่ะทุกคนไซส์ขนหนามก็ตอบโจทย์เช่นกันนะครับทุกคนเห็นไหมลักษณะตัวขนหนามนี้ถ้าเราเลี้ยงเราก็ต้องกกไฟเขาด้วยนะเผื่ออุณหภูมิจะเย็นเกินไปนะแต่ที่จับอยู่นี้จะเป็นของ crimson conure นะทุกคนไม่รู้ว่าทำไมถึงมาอยู่กับ green cheek นั่นเองจริงๆพี่ก็อยากได้เพิ่มนะครับแต่ที่บ้านเรามี3ตัวแล้วซึ่งเยอะมากๆเลยนะพี่ก็ได้มาดูในส่วนของพวกจงอยปากสีขาวนะอยากได้ไปเพิ่มในส่วนของ pineapple ไม่งั้นก็ cinnamon นั่นเองเยอะมากๆเลยนะครับอ๋อพี่ลืมบอกไปเลยนะครับใครที่จะซื้อลูกป้อน
ถ้าสมมติสี normal ลดได้
เราก็ต้องตรวจดูสุขภาพหรือร่างกายของเขาอย่างละเอียดเลยนะขอย้ำให้ละเอียดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตา
สูงสุดเท่าไหร่ครับ
ตาจะขาวใสแบบนี้เลยนะครับ เล็บครบไหม
อยากได้อ่ะตอนนี้อยากได้มากๆเลย
บางตัวอาจจะเล็บหลุดทั้งนี้ก็ถามผู้เพาะเลี้ยงได้เลยนะครับ
900
พี่ก็ได้ซื้อมาในส่วนของสี normal มา 2 แล้วก็ pineapple 1นะทุกคน ซึ่งพี่เลี้ยง 3 ตัวนี้บอกเลยนะครับว่าดื้อมากๆ ใครที่อยากจะเลี้ยงนกแก้ว green cheek นี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงนะสำหรับนกแก้วขนาดกลางนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เช่นกันนะครับแต่ว่าพี่อยากจะฝากไว้เลยว่าพวกนกแก้ว green cheek นี้ดื้อมากๆเลยนะครับทุกคนอ้าว forpus มาแต่ไหนเนี่ย เดี๋ยวพี่จะให้ดูท่านอนนะ ทุกคนเห็นท่านอนของเขาไหม อันนี้มีชื่อว่ามะม่วงนะ เจ้ามะม่วงนี้จะนอนท่าหงายท้อง อันนี้เขาไม่ได้ตายนะทุกคน เขาคือเป็นท่าสบายที่สุด เพราะว่าถ้าจะนอนท่านี้เขาจะกินอาหารอิ่ม แล้วก็จะนอนหลับท่านี้ไปเลยนะครับ ใครที่ซื้อมาเลี้ยงก็อย่าตกใจท่านอนท่านี้นะทุกคนดูดิ น่ารักมากๆเลยนะครับ สายพันธุ์ต่อมาจะเป็นนกแก้วที่มีหงอนนะทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นนกแก้ว cockatiel สีลูติโนหรือสี yellow นั่นเอง ซึ่งจะน่ารักมากๆเลยนะทุกคนรู้ไหมครับว่านกแก้ว cockatiel นี้เป็นนกแก้วที่มีหงอนขนาดกลางราคาจับต้องได้ง่ายนะ ราคาจะเริ่มต้นที่ 1,000 บาทจนไปถึง 2,600 เลยนะสำหรับสีลูติโนนั่นเองแต่ลูกป้อนราคาจะเริ่มต้นที่ 1,500 ถึง 1,600 เลยนะ ตามที่พี่เห็นตามตลาดสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะสำหรับนกแก้ว cockatiel เขาสามารถพูดได้และร้องเพลงได้อีกด้วยนะสำหรับตัวผู้เขาจะผิวปากตั้งแต่ตัวเล็กๆได้เลยนะครับทุกคนทั้งนี้ใครที่อยากจะได้ในส่วนของสีอะมิโนหรือลูติโนนี้ก็จะเริ่มต้นที่ 1,600 บาทขึ้นไปเลยนะครับ สีขาวกับสีเหลืองค่อนข้างที่จะแพงนะ เพราะว่าเวลาเขาโตขึ้นแก้มเขาจะเด่นชัดมากๆ เดี๋ยวพี่จะให้ดูในส่วนของตัวโตนะทุกคนเห็นไหม ตัวโตแก้มเขาจะเป็นในส่วนของจุดสีแดงหรือสีส้มนั่นเองจะน่ารักมากๆเช่นกันนะ แต่พวกสีธรรมดาก็ยังมีเช่นกันนะครับอ๋อพี่ลืมบอกไปเลยนะครับว่าบางตัวสีลูติโนนี้ก็หัวล้านเช่นกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์น่ะอยู่ที่ 1,000 บาทเองนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของสีธรรมดานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของออกเทาๆดำๆนิดนึงนะครับ ก็น่ารักเช่นกันนะครับ ทุกคนเห็นไหม จริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นสีอะไรเขาก็มีความน่ารักนะครับ ใครที่สนใจนกแก้ว cockatiel ก็ลองไปเดินเลือกซื้อเลือกดูได้เลยนะ แต่ถ้าใครอยากจะเพาะก็อยากจะแนะนำให้ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครรอได้ก็เลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนไปเลยนะ เพราะว่าเขาจะเชื่องกับเราด้วยนะครับ ทุกคน 1,000 บาทถูกมากๆเลยนะครับ สายพันธุ์ต่อมาพี่อยากจะบอกเลยนะครับ สายพันธุ์นี้เขาจะมีสีดุดันมากๆเลยนะ เขามีชื่อเรียกว่า นกแก้ว crimson conure นะทุกคนอยู่ในตระกูล conure เหมือน sun conure green cheek ด้วยนะครับ เขาจะมีตัวเท่า green cheek เลยนะ แต่ถ้าดูเผินๆนะเห็นไหมลูกป้อนเขาเหมือน green cheek เลยนะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2,500 บาทนั่นเอง ซึ่งจะแพงกว่าพวก green cheek นะทุกคน แต่ถ้าเขาได้ผัดขนนี้อกเขาจะสีแดงสวยมากๆเลยนะครับ พี่อยากจะบอกเลยนะสีนี้สวยเช่นกันนะครับ สายพันธุ์นี้พี่เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดี ถ้าพูดถึงนกแก้วก็จะนึกถึงสายพันธุ์นกแก้ว sun conure นะทุกคนพี่บอกเลยนะครับ sun conure นี้คนค่อนข้างที่จะเลี้ยงเยอะมากๆเลยนะ พี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบสีสันของเขาแต่เขาจะมีข้อเสียในส่วนของเสียงนะ เสียงจะดังมากๆเลยนะครับ ทุกคนเราจะมาดูลูกป้อนเห็นไหมลูกป้อนที่โงกหัวอยู่นี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทเลยนะไซส์ขนพายเนี่ยทุกคนเห็นไหมจริงๆอ่ะจะมีขนพายขนคุมขนหนามให้เราเลือกเลยนะครับ แต่ในการเลือกอ่ะทุกคนเห็นไหมเราจะเลือกตัวที่เดินมาหาเราเลยนะครับ ทุกคนจริงๆที่จตุจักรนี้เราจะพบเจอ sun conure ทุกร้านเลยนะ แล้วก็ทุกคนเห็นไหมเขาจะมีความหัวสีส้มแต่ปีกสีเขียวอ่ะ แต่เขายังไม่ผัดขนนะไซส์ขนคุมอ่ะแท้เองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่จะมีราคาสูงกว่าพวกไซส์ขนหนามหรือขนพาย 200-300 400 บาทนั่นเองทุกคนดูตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเดินมาหาเรานะจริงๆ พี่อยากได้เพิ่มนะ แต่ที่บ้านพี่มี 2 ตัวแล้วนะครับ น่ารักมากๆเลยนะ ใครที่อยากได้ราคาเริ่มต้นของเขาอยู่ที่ 2,500 บาทเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้ ตัวนี้คือน่ารักมากๆเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าเขาอยากกลับบ้านกับเราไหมนะครับ ทุกคนเห็นไหม แต่จะงอยปากเลอะนิดนึง แต่เขาน่ารักมากๆเลยนะอ๋ออย่าเพิ่งสงสัยไปนะครับว่าทำไมเขาถึงตัวสีเขียวคือ ถ้าเป็นตัวเด็กยังไม่ถึง 7-8 เดือนนี้เขายังไม่ผัดขนนะครับนี่พี่มีมาให้ดูตัวฝั่งทางด้านซ้ายกำลังจะไปหาน้องก็จะอายุประมาณ 10-11 เดือนแล้วนะครับ ส่วนตัวนู้นก็ปีกสีเขียวก็จะอยู่ที่ 3-4 เดือนเห็นไหม ถ้าเขาได้ผัดขนอ่ะสีเหลืองส้มสวยมากๆเลยนะครับ ใครที่อยากจะเลี้ยงเขาเป็นนกที่รักเจ้าของมากๆเลยนะ สามารถปล่อยบินอิสระได้ดีนะครับ โดยทั่วไปคนที่ปล่อยบินอิสระนกแก้ว sun conure นี้เขาจะบินเป็นกลุ่มสวยมากๆเลยนะ พี่ก็มีโอกาสได้ไปดูพี่ๆเขาปล่อยบินอิสระนะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะทุกคนเห็นไหมนกแก้ว sun conure นี้เป็นมิตรกับทุกคนนะ แต่ถ้าเจอตัวที่จิกกัดนะเขาจิกกัดไม่เว้นเลยนะครับ ตัวที่อยู่ขวามือจะเป็นเบิร์ดเดย์ของเรานะ ได้มาดูเพื่อนบินอิสระแต่เบิร์ดเดย์ยังปล่อยบินไม่ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ดูทุกคนเบิร์ดเดย์ไปเดินตลาดกับพี่เขาแสบมากๆเลยนะ พวกนกแก้วนี้เขาจะไม่ถูกกับแมสเรานะ ไม่ว่าจะเกาะอยู่บนไหล่เขาจะกัดแมสเราขาดหมดเลยนะ ใครที่อยากจะเลี้ยงสายพันธุ์นี้ พี่อยากจะเตือนในส่วนของเสียงนะครับ ทุกคนว่าสายพันธุ์นี้หน้าเหมือนนกแก้ว sun conure ไหมแต่ไม่ใช่นะ อันนี้เขาจะเป็นในส่วนของตระกูลมาคอนั่นเอง ซึ่งจะเป็นฮันมาคอซึ่งเป็นมาคอขนาดเล็กนะครับ ราคาเริ่มต้นตัวนี้ทุกคนรู้ไหมครับว่าเท่าไหร่อยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ ที่ 10,000 บาทนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะ เขาจะมีสีเขียวเข้มซึ่งจะสวยมากๆ หัวของเขาจะออกดำนิดนึงตาโตด้วยนะจะงอยปากใหญ่นะครับ สายพันธุ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่พูดเก่งเช่นกันนะครับ แล้วก็สามารถฝึกปล่อยบินอิสระได้ดีเช่นกันนะครับ ทุกคนเห็นไหมจะน่ารักมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูวิดีโอปล่อยบินอิสระนะครับ ทุกคนเห็นไหมก็จะน่ารักนะครับ ดูบินไปแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นนกแก้วอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่คนถามพี่มาเยอะมากๆว่าเจอลูกป้อนไหมแต่พี่จะมาแนะนำในส่วนของตัวที่โตแล้วหรือสามารถเลี้ยงเพาะพันธุ์ขายได้เลยนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 บาทเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเมียหรือตัวผู้นี้ราคา 1,000 บาทถือว่าถูกเช่นกันนะครับ 2,000 ก็ได้แล้ว 1 คู่นะ แต่พวกนี้ก็ขีบปีกไปก็ไม่เชื่องแล้วก็สามารถฝึกพูดได้แต่พี่ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าพี่ยังไม่เคยเลี้ยงตัวที่โตแล้วนะครับ พี่เคยเลี้ยงแต่ลูกป้อนนะ แต่ถามว่าเจอลูกป้อนไหมที่ตลาดจตุจักรเจอนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลูกป้อนอีก1ตัวนะ ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ ซึ่งนอกฤดูนี้ 3,000 บาทถือว่าถูกเช่นกันนะครับ ใครที่อยากจะเลี้ยงก็ลองไปเดินดูนะ เผื่ออาจจะโชคดีเจอนะครับจริงๆที่นี่จะมีนกแก้วมากมายหลากหลายสายพันธุ์มากๆนะ พี่อยากให้ลองมาเดินดูสักครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคน เพราะว่าถ้าพี่จะแนะนำไปคือจะมีเยอะมากๆเลยนะครับแต่มีอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่พี่อยากเลี้ยงเห็นไหมทุกคน
โอ้เสียงดังเลย
อันนี้จะเป็นพวกอเมซอนนะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 16,000 จนไปถึง 30,000 เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นนกแก้วขนาดใหญ่นะครับ ทุกคน พี่ก็จะมาแนะนำเป็นสายพันธุ์สุดท้ายนะครับ ซึ่งพี่ไปทุกวันนี้เจอเกือบทุกครั้งเลยนะครับ
ตาสวยนะ
ที่เราไปตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงตัวที่โตแล้วที่ทุกคนเห็นอยู่นี้พี่เขาไม่ได้ขายนะตั้งโชว์แต่
ตาสวยมากเลย อันนี้เป็นบลูโกด้วย
ถ้าตัวโต เขาขายกันอยู่ที่ 55,000 นะครับ ทุกคนซึ่ง 50,000 นี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะ ถ้าได้พวกที่ตัวโตแล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหม เขาจะมีสีสันสวยมากๆเลยนะครับสำหรับ Blue and Gold Macaw นี้นะครับ ในส่วนของลูกป้อนก็ยังมีอีกด้วยนะครับ ทุกคนเห็นไหมขนาดลูกป้อนยังตัวโตนะครับ พี่ชอบในส่วนของตาและจงอยปากนะ จะใหญ่มากๆเลยนะ ราคา 45,000 ถือว่าถูกเช่นกันนะครับ แต่ที่พี่เห็นนะทุกคนใครที่จะซื้อพวกนกแก้วขนาดใหญ่หรือราคาหลักหมื่นนี้ ถ้าเราซื้อไปแล้วเราสามารถไปตรวจสุขภาพได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะเลี้ยงแล้วเขาตายนี้เสียดายมากๆนะครับ พี่ก็กำลังวางแผนที่จะเลี้ยงพวกนกแก้วขนาดใหญ่ด้วยนะ แต่ทั้งนี้พี่ก็ยัง confirm ไม่ได้ว่าตัวเองจะเอาในช่วงไหนนะครับก็ถ้าใครมาเดินที่ตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนี้ พี่อยากจะบอกเลยนะครับว่าที่นี่มีสัตว์เลี้ยงมากมายหลากหลายชนิดให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนกแก้วนานาชนิดนะครับ ทั้งนี้พี่อยากจะฝากในส่วนของสุขภาพลูกป้อนนะครับ เพราะว่ามันสำคัญมากๆเลยนะ ถ้าเราได้นกป่วยมาค่ารักษาค่อนข้างแพงนะ แพงกว่าตัวนกที่เราซื้อมาอีกนะทุกคน ก่อนที่พี่ซื้อพี่จะเลือกเช่นกันนะครับ ทุกคนเห็นอยู่นี่ไหม ตอนนี้พี่กำลังเลือกเจ้ามะม่วงกลับบ้านด้วยนะครับ จะดูทั้งจะงอยปากลักษณะตัวขนเป็นยังไง ตูดเลอะอึไหมทั้งนี้ก็จะดูอย่างละเอียดแบบสุดๆเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจ เราสามารถซื้อและไปตรวจสุขภาพตามคลินิกสัตว์เอ็กโซติกได้เลยนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ เริ่มต้นน่าจะประมาณ 1,500 บาท แต่บางที่ก็อยู่ 800 ขึ้นไปนะครับทุกคน ก็ถ้าเราตรวจแล้วเราก็จะสบายใจในการเลี้ยงดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้พี่ก็จะขอตัวลาไปแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้พี่มีไปตลาดจตุจักรใครอยากฝากอะไรก็คอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่